โอ้โหพี่น้องดูฮะนกกระรางฮะโอ้โหมันอยู่ไกลฮะดูมัน โอ้มันเล่นดินนะเล่นดิน เฮ้ย ดูฮะ กล้องมันอยู่ไกลมันเลยสั่นนะต้องเนี่ยนิดนึง เดี๋ยว ภาพสวยอะแต่ว่า
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก
มันไกลอะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
พี่น้องเนี่ย นกกระรางหัวขวานฮะ ดูฮะเขาเล่นดินฮะ โอ้ ดูน่ารักมากๆเลย โอ้โห ฝุ่นคลักเลย ดูที่นั่น โอ้โหนี่เรามาสโลว์ให้ดูฮะดู ช้าๆ เขาเล่นอยู่บนดินฮะเนี่ย ถือว่าหาดูได้ยากมากๆเลยฮะนะ นกกระรางหัวขวานนะ ดูฮะดูภาพสโลว์ ดูฮะดินโอ้โหคลุกดินฮะ เดี๋ยว เป็นนกที่หากินพวกผลไม้ ตามแถวบ้านเราฮะ ไม่ว่าจะเป็นมะละกอสุกมะม่วงสุกอะไรเงี้ย เขาหากินแบบนี้แหละ โอ้โหไปละ